สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาที่วัดดอนใหญ่คลอง 8 ลำลูกกานะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นอุโบสถสีเงินที่รายล้อมด้วยกลีบ ดอกบัวสีทองนะครับสวยงามมากๆนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถสีเงินนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันดูนะครับผมว่าด้านในนั้นจะมีอะไรนะครับ นี่ก็เป็นการผ่านซุ้มประตูเข้าไปนะครับเหมือนกับเดินเข้าสู่สวรรค์ขึ้นสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม ระหว่างที่เดินขึ้นมานะครับก็จะมีลมพัดมากระทบกับกระดิ่งนะครับผมที่แขวนอยู่ระหว่างทางทำให้ใจเราดูสงบมากๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในพระอุโบสถสีเงินแล้วนะครับด้านในก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อใจดีนะครับเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิประดิษฐานอยู่ องค์ใหญ่โตมากๆนะครับ และก็อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถสีเงินนะครับผมโดดเด่นเป็นสง่านะครับกระทบกับ แสงแดดแล้วสวยงามมากๆเลย ด้านนี้ก็หลวงพ่อองค์ดำนะครับซึ่งอยู่ตรงศาลาข้างๆพระอุโบสถสีเงินนะครับแล้วก็มีรูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ดังๆหลายองค์หลายท่านเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มากราบไหว้บูชาปิดทองขอพรแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกคนนะครับผม นอกจากนั้นนะครับยังมีไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับที่คุณบินและคุณไทยเนี่ยได้เชิญมาจากวัดเจดีย์นครศรีธรรมราชเพื่อให้ประชาชนที่แวะเวียนมาที่วัดดอนใหญ่นะครับผมได้มาขอโชคขอลาภกันอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับในศาลาด้านในสุดริมน้ำเลยก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่ดอนใหญ่ดีนะครับซึ่ง ได้ยินมาว่านะครับใครขอพรอะไรเนี่ยก็จะได้โชคได้ลาภได้สมพรปรารถนาทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าว่างๆนะครับอย่าลืมนะครับมาแวะเวียนไหว้พระได้ที่นี่เลยวัดดอนใหญ่คลอง 8 ลำลูกกาใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม